ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าก่อนหน้านี้เราไปแข่งขันงัดข้อกันมาแล้วครั้งหนึ่งจำได้ไหมฮะทุกคน วันนี้เราจะไปแข่งขันทดลองความแข็งแกร่งอีกแบบกันน่ะ ทุกคนรู้จักซูโม่ไหมฮะที่เราจะต้องผลักอีกฝ่ายอ่ะ ใช่แล้ววันนี้เราจะไปแข่งผลักอีกฝ่ายให้กระเด็นปลิวว่อนไปตกดาวอังคารกันเลยฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด Let's go โฮ้ยพี่หลอก
เฮ้อไอ้แฟรงค์ลูกกระจอก husky
ลูกพี่วันนี้เรามาทดสอบความแข็งแกร่งแข็งแกร่งของพวกเราอีกแล้วอะ
เออเฮ้อกล้าพูดเหรอแขวแก้วนี่เรายกเวทคุณยายอยู่นะเนี่ยยังบอกแขวแก้ว
ก่อนหน้านี้เราไปแข่งงัดข้อที่ยิมสุดโหดมาแล้วจำได้ไหมฮะทุกคน คราวนี้เรามาแข่งซูโม่พลังผลักกันพี่ล็อกไม่เชื่อพี่ล็อกไปผลักกับพี่ชายคนนั่นเสีย พี่ชายหัวตั้งหัวหนามใส่แว่นคนเนี้ยพี่ล็อก
ได้เลย husky แกจับตาจับตูดดูให้ดีนะหายจะพูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โดน
ลูกไปถึงกับเงิบเลยอะทุกคน
ฉันโดนผลักเงิบเลยฉันโดนบูบี้ husky
เราต้องออกกำลังกายให้แข็งแกร่งก่อนไงพี่ล็อกแล้วค่อยไปท้าเขาอะ
หรือไม่เราก็กดรับของฟรี <laughs> นี่เลยแล้วเราก็กดคลิกเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปอีกโอ้โห
หมอไม่อยากใช้อันนี้แล้วพี่ล็อกมันสีมุ้งมิ้งเกินไปหมาจะเปลี่ยนอันพี่ล็อก
โอ้แกจะเปลี่ยนจากเวทคุณยายแล้วเหรอ
นี่ไงพี่ล็อกหมาเอาอันนี้ดีกว่าอ๋ออันใหญ่บิ๊กบึ้มลูกพี่หมาเชื่อมั่นว่าเราน่าจะเกเรกับพี่เนิร์ดคนนั้นได้แล้วล่ะ
อ๋อคนกระจอกสุดใช่ไหม
ใช่เลยนี่เลยเดี๋ยวหมาจะลองเอง นี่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  จ้า husky เหวี่ยงเขาปลิวไปเลยพี่
อ้าว husky แกผลักเขาตกเหวไปแล้วทำไงอะเนี่ย
เขามีร่างแยกเงามาใหม่แล้วพี่เลย
<laughs> โถจาก
A few moments later.
หมาเชื่อมั่นว่าตอนนี้หมาไปเปรี้ยวกับพี่ชาย professor คนนั่นได้แล้วอะลูกพี่จับตาจับตูดู จ้าย professor เตรียมบินไปได้เลย จ้า
โยสุดยอด husky สุดแขวแก้ว
พี่ล็อกหมารู้สึกเป็นเด็กเกเร
ทำไมอะ
มาเคลี้ยงทุกคนไปขอบฟ้าหมดเลยอะ
<laughs> ให้เขาไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไง
พี่ล็อกนี่มันมาดาลานนี่นะพี่ล็อก
เอาเขาว่ารับจ็อบเป็นครูสอนฟิตเนสเหรอเนี่ย
ลูกพี่รังแกมาดาระได้ยังอ่ะ
<laughs> เอาลองดูมาล่ะ husky
เฮ้ยเขาเป็นนินจาในตำนานเลยนะลูกพี่
husky ใจเย็นนะความแข็งแกร่งเขา10,000เลยนะ husky
ลูกไม่กลัวเหรอ
เอ้ยโหพูดกันอย่างนี้จัดไปลุย มาท้าทายกันเฮ้ย
เฮ้ยพี่ลองเงือบไปแล้ว ลูกไปดูลูกไปดูเดี๋ยวหมาจัดการให้ดู
ตามสบายเลย
หายเจ้าเบอร์
<laughs> แต่ภาพไปต่างจากฉันเลยแก
ฟาร์มต่อไป ลูกพี่มันถึงเวลาแล้วถึงเวลาแห่งกาชาเกลือ
ของฉันจะต้องเป็น legendary ส่วนแกก็จะต้องเป็นขี้เกลือ
เฮ้ยพี่ลองหมาต้องได้ของดีแน่นอน
เฮ้ๆมาดูกัน
นี่เลยหมาจะเปิดทุกฟองฟองละหนึ่งพี่ลองดูเอาอันถูกสุดก่อนขอของดีหน่อย ลูกพี่หมาได้แล้ว
ฉันเข้าเมา
แล้วอันนี้ขอของดีหน่อย
เอ๋ยขอนินจากับซามูไร
ว้าวมาได้ลิงพี่ล็อก
เยอะฉันได้นินจา husky
เจ้าไหม
เอ๊ะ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 
ลูกพี่มาลองดูฟองสุดท้ายกันมามั่นใจมาต้องได้ของดีแน่นอน1 2 3
เกลือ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 
ขอของดีเกลือ ลูกพี่มาแช่ง husky แบบนี้ไม่ได้
นี่ แกได้นกแก้วป่ะ
มาได้ช้างเกลือเกลือพี่หรอก
พอกันฉันก็ได้นกแก้ว
ลูกพี่ดูสัตว์เลี้ยงของ husky
นี่ดูของฉันมีนินจาสุดแข็งแกร่งหนึ่งคน
พี่ลอกหมาเชื่อมั่นว่าตอนนี้เราแข็งแกร่งพอไปรังแกมาดาระได้แล้ว
ไอ้ไหนแกโชว์สิ
ลูกพี่จับตาจับตูดดูนะ มาดาระเก๊กท่าอยู่พี่ลอกมากลัว
ดันเข้าไปให้สุดขอบฟ้าขอบเวหาเลยทีเดียวเชียว husky
นิน มาดาระนินมาดาระไปเที่ยวฟ้าไม่จะจ้าพี่เราก็หายไปแล้ว
เข้าไปสุดขอบฟ้าแล้ว husky
2 hours later.
นี่ทุกคนดูตอนนี้เรามีดัมเบลอันยักษ์สุดแข็งแกร่งแล้ว
นี่อันนี้หนักสุดในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้ว husky
ใช่แล้วเราแข็งแกร่งหมอ
แล้วฉันมั่นใจว่าฉันสามารถล้มไอ้บอสหน้าม่วงตัวนี้ได้แล้ว husky
ฟรีเซอร์ตัวนี้เหรอ
ใช่แล้วพี่ชายฟิเซอร์เนี่ยแหละ ไปเที่ยวเวหาจะกระจุกกระจายหงายเงิบไปปิ้ว
ว้าวสุดยอดไปเลยพี่เหรอ
เฮ้เฮ้เฮ้
พี่ล็อกบอสตัวนี้ดูแข็งแกร่งน่ากลัวหมอ
อ๋อนี่คือบอสตัวจริงของแบบนี้นี่หว่า
หนีเลย husky จะต่อสู้กับบอสให้ดูจอย เจ้า
เยอะ
ว้าว husky แข็งแกร่งมากพี่ล็อกมาชนะได้ภายในพริบตา
husky แกชนะพี่โป้งเหน่งคนนี้ได้แล้วเหรอ
ใช่เลยพี่ล็อกตอนนี้ความแข็งแกร่งของ husky เกือบ5 ล้านแล้วพี่ล็อก เรียกมาว่า husky ทรงพลัง
แล้วทำไมวะฉันยังไม่ชนะเลย เป็นไรไอ้แฟง
แมปนี้มันแข็งแกร่งไม่พอความแข็งแกร่งของเราอีกแล้วพี่ล็อก
เอ้ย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 เดี๋ยวนะแอสกี้แกไปแอบยกน้ำหนักมาตอนไหนทำไมมีพลัง10 ล้านและฉันเพิ่ง5 ล้านเองเนี่ย
ไว้พี่ล็อกอ่อนแอกว่าฮัสกี้
เฮ้ย
หมาแอบไป rebirth มาไงพี่ล็อกมันก็เลยขึ้นเร็วมาลูกพี่นี่เลยเห็นป้ายข้างหลังไหมอะ
โอ้ Beach World ฮัสกี้มันคือ map ต่อไปอะไร
เฮ้ยคนแขวเก่าอย่างเราสองต้องไป map ใหม่แล้วพี่ล็อก
ลุยซิรอใครตัดริบบิ้น
Let's go ว้าวพี่ล็อกนี่ไง map ชายหาด
โอ้ฮัสกี้ก่อนอื่นเราต้องมาทำอะไรก่อน
เราต้องมาดูหน้าบอสก่อนพี่ล็อกพี่ชายโจรสลัดหนวดเฟิร์มคนนี้เป็นบอสเลเวลแรกพี่เหรอว้าวเลเวลต่อมาเป็นลูฟี่พี่เหรอ
ในจักรวาลนี้เขาชื่อว่าชิปเปอร์
ทำไมลูฟี่ไม่มีผมอ่ะพี่เหรอ
ลูฟี่เปลี่ยนทรงผมเล็กน้อย
แล้วนี่มันหนวดดำไม่มีผมเหมือนกันพี่เหรอ
เขาไปตัดผมร้านเดียวกับลูฟี่ไง
แล้วนารูโตะมายังไงอ่ะ
เขาไม่ได้ชื่อนารูโตะเขาคือบาริโตะ
บาลีโตมีหนวดด้วยพี่ล็อกน่ากลัว
<laughs>
แล้วบอสของแบบนี้คือใครพี่ล็อกมาไม่รู้จักอะทุกคน
โอ้พี่ชายผมยาวใส่แว่นกันแดด
ใส่หมวกกันแดดด้วยพี่ล็อก
ดูหมวกกันเลย ใบใหญ่มาก
เฮ้ยลูกพี่เราต้องเริ่มจากการเปิดกาชาก่อนไหมอะ
ถูกต้องเลยแต่ว่าแกมีตังค์เหรอ
เฮ้ยหมามีต้อง 14,000 win พี่ล็อก
เฮ้ย โอ้โหจะมี 3,000
นี่เลยเปิดไข่ถูกสุดก่อนแล้วกันพี่ล็อกขอของดีหน่อย ว้าวเปิดมาก็เกลือเกลือเลยอะ
ได้กระต่ายเปล่าวะ
กระต่ายน่ารักฟุ้งฟิ้งอะ
<laughs>
ขออีกสักฟองละกันว้าวได้กระต่ายอีกตัวพี่เลย เฮ้ยหมาไม่ยอมหมาเจ้าของดีหน่อย กระต่าย3ตัวติดพี่แล้ว
พอเฮ้ยฮัสกี้
ฮือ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 
ฮัสกี้ทำไมดัมเบลเรามันเหมือนงานประดิษฐ์วิชากพอเลยวะ
นั่นสิฮะเหมือนน็อตแถวบ้านเลยพี่เหรอ
<laughs>
ลูกพี่หมามีอะไรมาโชว์ให้ดูด้วย
โอ้อย่าบอกนะว่านี่คือเครื่องผลิตสัตว์ทองคำ
ใช่แล้วฮะหมาเกลือเกลือได้กระต่ายมาเพียบเลยหมาเจ้ากระต่ายมารวมร่างพี่เหรอ
ฉันก็มีกระต่าย4ตัวจัดไป
จับตาจับตัวดู
โอกาส 70% ว้าวสำเร็จด้วย
ลูกพี่
อย่าบอกนะฮัสกี้
หมามีโอกาสต้อง 85% แต่ว่าเฟล
<laughs> โถ่ไอ้ฮัสกู้ที่น่าสงสารจะ 70% ยังติดเลย
ฮือฮือเจ้าบอย สงสัยแต้มบุญฮัสกี้หมดไปกับผึ้งน้อยพี่ลองดูนี่ไงหมาได้ผึ้งน้อย epic มา1ตัว
หน่อยแน่ฮัสกี้โซดาน่า
ฮือฮือพี่ลองกระต่ายทั้งฝูงของฮัสกี้หายไป ลูกพี่หมาเชื่อมั่นว่าคราวนี้เราต้องเอาชนะบอสได้แล้วพี่หรอก
บอสเลยเหรอใจเย็นไหมเอาพี่ชายลูฟี่กันไหมฮัสกี้
งั้นเริ่มจากบักแจ็คเลยไหมลูกพี่
จัดไปบักแจ็ค
จอยจะโอ้โหบาวิวบักแจ็คบินไปเลย
ไปอยู่กับบักโรสซะดีๆ
ใช่เลยครับบินไปอยู่กับโรสเลยอะ
เอ้ยอันนั้นมันใต้ทะเลไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ฮัสกี้
นี่เลยตาลูฟี่หมวกฟาง จอยจะลูฟี่หมวกฟาง บินไปเลย
ดันให้กระจายหงายเก่งสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นแล้วคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะกัปตันโนทูธเนี่ยล่ะโนทีส
กัปตันหนวดดำโอโนพี่เหรอ
ยังไม่ไหวใช่ไหม
เบอร์
เบอร์ <laughs>
ฮือฮือฮือออกกำลังกายต่อไป ลูกพี่ husky ถึงเวลามาล้างมือกับทีชฟันหลอแล้วอะ
มาได้เวลาล้างตาล้างตูดกับเขาแล้ว
เตรียมตัวบินได้เลยทีช ว้าว
สู่ฟาร์มเวิงว้างอันไกลโพ้นไหม husky
สุดยอดเขาบินไปไกลเลยพี่เหรอ
มาฉันจะดันตัวนี้บ้างไอบาริโตะ
ลูกพี่จะสู้กับพี่ชายนารูโตะหลบลิขสิทธิ์เหรอฮะ
มาพี่ชายบาริโตะขายจะบอกเลยว่าพลังต่างกันเยอะแน่นารูโตะไปแอบไว้หนวดมาด้วย husky
งั้นนี่เลยเดี๋ยว husky จะปราบบอสคนนี้
เอ้ยแกมั่นใจแล้วเหรอว่าแกแข็งแกร่งพอ
เฮ้ยหมาเชื่อมั่นนี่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 ค่อยๆดันไปลูกพี่
ดันกระจายให้หงายเงิบ
เจ
สุดยอดไปเลย husky
เขาไปตกดาวอังคารแล้วพี่เหรอลูกพี่เราพิชิตแมปนี้ได้หมดแล้ววู้ฮู
ลุย้กันต่อเลยไหม husky ลาวาเวิลด์
ใช้เท่าไหร่ 5,000 win ไว้พี่ล็อกมามี 2,000
husky ขยี้ตาดูใหม่ที5 ล้านเว้ย
หมามี2 ล้านเองขอไปฟาร์มแป๊บ
3 days later.
นี่เลยพี่ล็อกเรามีตังไปแล้ว
ลุยกันเลย
Let's go Lava World ว้าวพี่ล็อกมันดูหล่อเท่นะลูกพี่หมาเห็นไคโด
ใครอ่ะ
ไคโดนี่นะ
เอาแล้วไคโดอ่ะ
ไคโดก็นี่ไงคนนี่ไงโด
ก็ไม่ใช่ที่ชื่อไคโดเขาชื่อคินโด
ไคโดหลบลิขสิทธิ์พี่เหรอ
เอ้ย husky ไหนเราไปดูราคาไข่กาชาแบบนี้กันหน่อยซิโอ้แบบนี้มันเหมือนวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยอยู่บนเกาะบนท้องฟ้าเลย husky
ว้าวพี่ล็อก20 ล้านอะ
นี่คือถูกสุด20 ล้าน
มามี8 ล้านเองพี่เหรอ
<laughs>
One eternity later.
ลูกพี่หมามีตังเปิดไข่แล้ว
ไหนแกจะเปิดฟองแพงหรือฟองถูก
มันจะเปิดอย่างละฟองเลยพี่เหรอ
ไปติดร่ำรวยซะแล้ว
นินเนี่ยเริ่มจากฟองถูกก่อนลูกพี่ขอของดีหน่อยลูกพี่มาได้ mythical มาได้หมาป่าฮัสกี้
ฉันแค่ขี้หูแป๊บแกโม้ปะเนี่ย mythical อะไร
ลูกพี่ดู
เฮ้ยเรื่องจริงดิอ๋อสุดยอดไปเลยฮัสกี้
หมาไม่ตังเปิดอันนี้อีกอันพี่เหรอ
แต่เนี้ยขี้เกลือชัวร์เกลือเกลือเกลือ
เฮ้ยขอของดีหน่อย ลูกพี่มาได้แล้วลูกไปดูหน้าตาเขาเหมือนพี่ล็อกเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหมีหนวดเหมือนฉันด้วยน่ารัก
พี่ล็อกมาได้ mythical มาดีใจแล้วอะนอนหลับฝันดีแล้วอะ
มาโง่ฉันเข้ามาว่ะ
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร ลูกพี่หมาเชื่อว่าเราน่าจะแข็งแกร่งพอเอาชนะใครสักคนได้แล้วล่ะพี่เหรอนี่เลยเริ่มจากตัวอ่อนดอยที่สุดก่อนพี่เหรอ
เขาชื่ออะไรกาคุยะ
เป็นคางูยะเวอร์ชันหลบลิขสิทธิ์พี่เหรอเดี๋ยวหมาจัดการโชว์ให้ดูพี่เหรอ จอยจะบินไปสู่ฟากฟ้าเลยเจ็บปิชิฮ
ดันูให้กระจายและหงายเงิบว้าว
เจ๊พี่ลองมาจัดการล้มเจ๊คนนี้ได้
ถ้าอย่างนั้นคนต่อไปเลย husky นี่เลยพี่ชายเตซู
ได้เลยเดี๋ยวหมาจัดการให้ดูพี่ลองจับตาจับตูดดู
หน้าเขาทรมานปวดขี้มากเลย husky ดูดิ
หน้าก็เหมือนพี่ล็อกเวลาจะขี้เลยอะ เขาบินไปนู่นแล้วพี่เหรอ
เยอะสุดยอดจัดไปคนต่อไป husky นี่เลยพี่ชายคินโด
พี่ชายไคโดเวอร์ชันหลบลิขสิทธิ์น่ากลัว หมาก็ไม่แน่ใจว่าหมาจะสู้เขาได้ไหมพี่เหรอเขาแอบยกดัมเบลแป๊บหนึ่งพี่เหรอ เฮ้ยพี่ล็อกนี่ husky พร้อมแล้วลูกพี่จับตาจับตูดู นินนะโอ้โหพี่ล็อกเป็นการต่อสู้ที่แบบว่าขับเคี่ยวจ่ายจะ husky สู้ husky ไม่ยอม
สูสีคุกกี้บูบี้มากครับ
ฮ่าลูกพี่ husky เหมือนกำลังจะ husky กำลังจะ ใจ
เป็นไงนิ้วหงิกไหม
หมาไม่รู้สึกถึงนิ้วแล้วพี่เหรอ
<laughs> โอ้ husky และพี่ชายคนต่อไปล่ะ
มาส่งลูกพี่เป็นตัวแทนแล้วกันเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะอ่านชื่อเขาก่อนนะโกโกซาเนะ
โงกุลหลบลิขสิทธิ์เหรอพี่เหรอ
<laughs> สภาพเขาแบบว่าสะบักสะบอมขนาดนี้วะเนี่ย
เขาบอกว่าผ่านสนามรบมาเยอะไงพี่ล็อกพี่ล็อกต้องโชว์ความแข็งแกร่งแล้วอ่ะ
พูดให้กำลังใจฉันหน่อยดิ husky
ลูกพี่สู้สู้ลูกพี่สู้ตายลูกพี่ไว้ลายตายก่อนสู้
เฮ้ย ขอบใจเอาแล้วนะหอยจับพลังใกล้เคียงสูสีกันมากหอยจะ
สู้เขาลูกพี
ไป่เลยโกคูนี่โยนโกคูลงเหวไปแล้วสุดยอด
ว้าวสุดยอดลูกพี่แข็งแกร่งหมอ
ของมันแน่อยู่แล้ว husky ไหนๆก็ไหนๆละพี่ชายโอ้ตัวต่อไปคุณเว้ย
นี่มันพี่ชายไซตามะนี่นาพี่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นเขาเรียก One Punch Man อันนี้มัน One Push Man
ถ้างั้นคนนี้ต้องชื่อพี่ชายไซตามุดพี่เหรอ
<laughs> ใช่ใจตะมุดลุยเลยไหม husky
เฮ้ยหมาขอลองด้วย นินเนี่ยโอโนเบอร์
เน้น อย่างแกมันอ่อน husky มันต้องดูจะได้เบลอ เฮ้
ลูกพี่
husky ฉันว่าเราแขวแก้วไม่เพียงพอว่ะ
วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนไหมพี่ลองนิ้วจะหักเมาส์จะพังกันหมดแล้วพี่ลอง
นั่นสิ husky ฉันไม่รู้สึกถึงมือตัวเองเลยแป๊บหนึ่งนะ husky ฉันแอบเห็นอะไรตรงนู้น 1v1 ตรงนั้นมันคืออะไรสิ
โอ้พี่ล็อกนั่นมันสังเวียนต่อสู้แบบตัวต่อตัวพี่ล็อก
เอ้ย husky คลิปนี้มันจะยังจบไม่ได้เด็ดขาด
เฮ้ยลูกพี่ต้องต่อให้ husky ก็ดูพลังพี่ล็อกดี
ก็ได้ว่างั้นฉันเอาสัตว์เลี้ยงออกให้หมดเลยแล้วกัน
พี่ล็อกต้องใช้อุ้งตีนในการกด
ฉันไม่มีเว้ย
นี่เลยพี่ล็อกหมาพร้อม จ้าจ้าหนินเนี่ยดันทีสองที
ไหนเนี่ย ไหนเนี่ยฮัสกี้
หนินเนี่ยหนินเนี่ยต่อกันไปต่อกันมา
จะ
พี่ล็อกมองไกลๆเหมือนเรียนเต้นลีลาเล็กน้อย one two ชาชาชา one two ชาชาชา
husky อยากจะขับท้องแข็งไม่มีแรงกดเว้ย
husky ยังไม่ได้ตั้งใจกดเลยพี่หรอก
เอาเลย husky เต็มที่ใส่มา
1 2 3ลูกพี่สู้กันแบบลูกผู้ชายแล้วเข้าใจ
จัดไป
จ้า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  one two ชาชาชา โนนอสกี้กำลังจะเบล
<laughs> โถท้าฉันแข่งเร็วไป10 ล้านปีนะฮัสกี้
ก็ดูพลังพี่ล็อกดี
เป็นเพราะว่าฉันได้ลิงทองคำมายังไงล่ะนี่ซุงหงอคงเห็นไหม legendary
แต่เมื่อกี้ก็เป็นการเต้นลีลาที่ดูดีใช้ได้นะพี่ล็อก
ซูโม่ไหมอ่ะซูโม่
one two cha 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 นั่นแหละทุกคนเกมวัดพลังความแข็งแกร่งที่สุดท้ายฮัสกี้ก็แพ้ลูกพี่อีกแล้วมันจะต้องไปเข้าฟิตเนสต่ออีก3 เดือน4 ปีกับอีก2 วันเพื่อมาล้างแค้นกับพี่ล็อก
เฮ้
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฮัสกี้แล้วก็ลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye พี่ล็อก one two cha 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 ต่อไหมอะ
ยังอีกอ่ะ
เต้นกับฮัสกี้ไหมอะ one two cha cha cha
ชูชะชะชะไอไอ
ลูกพี่ทำไมเรามีโคลนนิ่งด้วยอะ
<laughs> อ้า